เคล็ดลับในการหางานให้มีรายได้ดี ขยัน เก่ง พัฒนาความรู้ทุกวัน มนุษยสัมพันธ์และทัศนคติที่ดี การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นทำให้มีการแข่งขันที่สูง หลายครั้งความรู้และคุณค่าที่เรามี ไม่ตรงกับความต้องการของตลาด การปรับตัวไปสู่คุณค่าใหม่ๆ จึงมีความสำคัญมาก เป้าหมายเพื่อให้ลูกค้าได้รับสินค้าและบริการที่ประทับใจ